S Channel ร่วมกับ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ร้านอิ่มสะดวก เซเว่น อีเลฟเว่น สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และชมรม Executive Go Club
แค่คุณพร้อมแล้ว การเรียนรู้หมากล้อมไม่มีวันจบสิ้น และคำตอบบางอย่าง คุณต้องออกไปค้นหามันด้วยตัวของคุณเอง
และแล้ว อาร์ตก็ได้ออกเดินทาง เพื่อเรียนรู้เพื่อค้นหาตัวตน ผ่านวิถีแห่งหมากล้อม
没有机会和人太等着，甚至创立了什么人笑着，添加谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，去较了得，却奈何图只寻觅一个，强不能测，谁是强者，谁在一统武林的资格。
就算你岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的活下去。
我将全的道路交生活，我的生命就该完整的过。
อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
不管金无出手无
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เข้าใจแล้ว
พี่อาร์ตผมคงส่งพี่อาร์ตแค่ตรงนี้นะครับ ขอให้พี่อาร์ตเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ยังไงขอบคุณมาก
ครับด้วยความยินดี
ผมได้ ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
โชคดีครับพี่
ครับ
และนี่คือเรื่องราว ต่อจากนั้น
คุณผู้ชมคะในที่สุดอาร์ตและน้องๆก็ตามหากันจนเจอนะคะ แล้วก็คืนดีกันจนได้สินะแถมยังได้ดวลหมากกับลี่ลี่เป็นครั้งแรกอีกนะคะ
หมากพี่เปลี่ยนไปนะ
โอ้พี่อาร์ตพี่เจอทางหมากของพี่แล้วสินะครับ
เอาล่ะ ทุกคนบอกว่าทางหมากของอาร์ตเปลี่ยนไป ตัวตนของอาร์ตก็เปลี่ยนไปกลับมาสว่างสดใสเหมือนเดิมค่ะ แต่หลังจากนี้ทั้งสี่คนจะไปผจญภัยกันต่ออย่างไร และพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง กลับมาติดตามต่อเบรกหน้าค่ะ
อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโก